ครับมาพบกันในช่อง Sir ST ครั้งนะครับ เรื่อง เราจะมาดู เรื่องขนาดของเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติ 3 มิตินะครับ ขนาดของเวกเตอร์ก็คือความยาว นะครับของเวกเตอร์ที่เราวัดได้นั่นเองนะครับ ไม่มีหน่วยนะ ถ้า PQ เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติ P เป็นพิกัดที่ x 1 y 1 Q มีพิกัดที่ x 2 y 2เราจะหา ว่า PQ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ ดูระยะห่าง PQ ก็ได้ x 2ลบ x 1นะ x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1นะได้เวกเตอร์ PQ ขนาดเราใช้ เหมือนค่าตัวลักษณะเหมือนค่าสมบูรณ์เนี่ย ตัวขีดลงสองข้างเนี่ย ครอบลงไปที่เวกเตอร์ PQ ขนาดก็คือระยะทาง จาก P ไป Q ก็ใช้ระยะทางระหว่างจุดได้นะครับ ใช้ square root x 2ลบ x 1กำลัง2บวก y 2ลบ y 1กำลัง2ก็เป็นขนาดของเวกเตอร์ PQ นะครับ เรามาดู ขนาดของเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติและ 3 มิติที่เขากำหนด เวกเตอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกถ้าเวกเตอร์ PQ เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติ โดย PQ เท่ากับ A B เนี่ยอันนี้เป็นเวกเตอร์มาให้เราเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องหาจุด ขนาดของเวกเตอร์ PQ ก็ใช้ค่าสมบูรณ์เหมือนเดิม เท่ากับ ตัวบน ยกกำลังสองบวก ตัวล่างยกกำลังสองหรือ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ เช่น PQ เราเท่ากับ 3 4 จงหาของขนาดเวกเตอร์ PQ นะขนาดก็ใส่ค่าสมบูรณ์ไป ขนาดตัวแรกคือ 3 ก็ยกกำลังสองบวก ตัวหลังคือ 4 ก็ยกกำลังสอง ก็ได้3 2ได้ 9 4 2ได้ 16 นะครับ9บวก16 ได้ 25 square root 25 ถอดกลได้ก็เป็นอะไร 5 นะครับ ต่อไปเรามาดู เวกเตอร์ AB ในระบบพิกัดฉาก 3 มิตินะครับ ก็จะมีพิกัด A เท่ากับ x 1 y 1 z 1และ B มีพิกัด x 2 y 2 z 2ในการที่เราจะหาเวกเตอร์ AB นะครับ ดูรูป มันจะมี x y z นะ AB ก็คือระยะทางระหว่างจุด A ไปจุด B แต่เป็น 3 มิตินะครับ เพราะฉะนั้นจุด A ไปจุด B ก็ x 2ลบ x 1 y 2ลบ y 1ก็เพิ่ม จุด z ไปอีกจุดหนึ่งคือ z 2ลบ z 1นะครับ ขนาดก็คือระยะทางระหว่างจุดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็น3มิติก็จะมี3จุดขนาดใช้ค่าสมบูรณ์นะครับขีดตรง2ขีดทับลงไป ข้างๆเวกเตอร์ AB นะครับ square root ธรรมดาจะมีแค่ x 2ลบ x 1กำลัง2บวก y 2ลบ y 1กำลัง2เราบวกแกน z ไปอีกก็คือ z 2ลบ z 1กำลัง2นะครับ แต่ถ้าเวกเตอร์ ในระบบพิกัดฉากที่เขาเขียนมาเรียบร้อยแล้วคือเวกเตอร์ a b c นะครับ เราไม่ต้องหาจุดเนี่ย ขนาดของมันก็ง่ายๆเลยก็ square root a 2บวก b 2บวก c กำลัง2นะครับ เช่นถ้าเวกเตอร์ ab เท่ากับ2 2 1จงหาขนาดของเวกเตอร์ ab นะครับขนาดเวกเตอร์ b ใส่ค่า แล้วก็ใส่ square root ตัวแรก2กำลัง2บวกตัวที่2 2 2ตัวที่3 1กำลัง2นะครับ ก็ได้4บวก4บวก1นะครับ4บวก4บวก1ก็ได้9 square root 9ถอดกลได้3นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 จงหาขนาดของเวกเตอร์ต่อไปนี้ ตัวอย่างที่ 1 เวกเตอร์ u เท่ากับลบ3 4อันนี้ก็หาเป็นเวกเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วไม่ได้มีจุดมาให้นะครับวิธีทำ ก็จาก u ลบ3 4จะได้อะไร ขนาดของเวกเตอร์ u ก็ใส่ขนาดไปเท่ากับตัวบนคือลบ3กำลัง2บวกตัวต่อไปตัวล่างคือ4กำลัง2ลบ3กำลัง2นะครับลบ3กำลัง2ลบ3คูณลบ3ก็ได้บวก9นะครับไม่ใช่ลบนะ บวก9 4กำลัง2ได้16 16บวก9ก็ได้25 25ถอดกลได้เป็น5นะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างที่ 1 ในข้อที่2นะครับ เวกเตอร์ PQ โดยที่ P มีพิกัด2 2 2 1 0 และ Q มีพิกัดลบ1 1 0นะครับ เพราะนั้นเขาให้พิกัดมาเราก็ต้องใช้ สูตรที่เป็นพิกัดนะครับ คือขนาดเวกเตอร์ PQ เท่ากับ square root จุดแรก ของ P กับ Q เราเอา Q ตั้ง Q ตัวแรกคือลบ1ลบด้วย P คือ2นะแล้วยกกำลัง2จุดที่2คือ1นะลบ1แล้วยกกำลัง2อันนี้ก็1เหมือนกันจุดที่3คือ0 0ลบ0ยกกำลัง2นะครับ ค่าที่ได้ลบ1ลบ2ก็ต้องติดลบ3ยกกำลัง2 1ลบ1ได้0ก็ได้0กำลัง2 0ลบ0ก็ได้0อีกยกกำลัง2เพราะนั้นจะได้อะไรลบ3กำลัง2ก็ลบ3คูณกัน2ครั้งลบ3คูณลบ3ก็ต้องเป็นบวกนะครับเป็น9 0กำลัง2ก็ได้0 0กำลัง2ได้0เพราะนั้นก็จะเหลือแค่ รูท9หรือกลที่2ของ9นะครับถอดกลออกมาได้ก็คือ3นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่2นะครับ ตัวอย่างที่ 2 จงหาขนาดของเวกเตอร์ต่อไปนี้ ตัวแรกคือเวกเตอร์ v คือ 1 0 ตัวที่ 2 คือเวกเตอร์ pq คือ 1 2 2 อันนี้เป็นเวกเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ให้เวกเตอร์มาเราก็ใช้สูตรที่ให้เวกเตอร์มาเรียบร้อยคือ ค่าสมบูรณ์ของเวกเตอร์ v ก็คือขนาดของเวกเตอร์ v ตัวแรกคือ 1 ยกกำลัง2บวก ตัวหลังคือ 0 ยกกำลัง2 1กำลัง2ก็ได้ 1 0กำลัง2ก็ได้ 0 นะครับ ได้ root 1 root 1ก็ถอด root ได้เป็น 1 เฉยๆนะครับ อะไรคูณกัน 2 ตัวได้ 1 คือ 1 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 2 ย่อยนะครับเวกเตอร์ PQ ก็วิธีทำก็เช่นเดียวกัน จากเวกเตอร์ PQ ลบ1ลบ2 2นะครับ ก็ได้ตัวแรกคือลบ1ขนาดเวกเตอร์ PQ นะ ตัวแรกคือลบ1กำลัง2ตัวที่ 2 คือลบ2ยกกำลัง2ตัวที่ 3 คือ2ยกกำลัง2ลบ1ยกกำลัง2ก็ลบ1คูณลบ1ก็ได้1ลบ2ยกกำลัง2ก็ลบ2คูณลบ2ก็ได้4 2กำลัง2ก็2คูณ2ได้4นะครับ1บวก4บวก4ก็เป็น9ได้ root 9อีกแล้ว root 9ถอด root ได้เป็น3นะครับ มาดูตัวอย่างที่3เวกเตอร์ u ให้แบบนี้3 2ก็คือตัวเดียวกันตัวแรกคือ3ตัวหลังคือ2เวกเตอร์ pq 1 2ลบ2นะครับ วิธีทำเราก็เปลี่ยนเป็น3 2จะได้เข้าใจง่าย ตัวเดียวกันนะครับ เขียนได้2แบบ ขนาดเวกเตอร์ u ก็อะไร3กำลัง2บวก2กำลัง2 3กำลัง2ก็ได้9 2กำลัง2ได้4 root 9บวก4ได้ root 13ถอดกลไม่ได้ก็ติดกลไว้นะครับ ถอดกลไม่ได้ก็ติดกลไม่ได้นะครับ ครับมาดูตัวอย่างที่3ในข้อ2นะครับ วิธีทำก็เช่นเดียวกับ เวกเตอร์ที่มีขนาด1 3ลบ2ก็ดูนะครับ วิธีทำจาก pq เท่ากับ1 3ลบ2จะได้ขนาดของเวกเตอร์ก็ใช้เหมือนเดิม ค่าสมบูรณ์เท่ากับตัวแรกคือ1กำลัง2บวก ตัวที่2คือ3กำลัง2บวก ตัวที่3คือลบ2กำลัง2นะครับ1กำลัง2ได้1 3กำลัง2ได้9ลบ2กำลัง2ลบ2คูณ2ตัวได้4เป็นบวกนะลบ คูณกัน2ตัวเป็นบวกลบคูณลบนะครับเป็นบวก จะได้เวกเตอร์ PQ ก็1บวก9ได้10บวก4ได้ root 14ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดกลไม่ได้นะครับ ชอบ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ จบไปก่อน สวัสดีครับ